อาการปวดฟันมีอะไรได้บ้าง กัดของแข็งแล้วเจ็บ กัดของแข็งแล้วเสียว เสียวฟันเวลาทานน้ำร้อนน้ำเย็น แล้วเวลาทำไมไปหาคุณหมอ คุณหมอจะต้องเคาะฟันเรา คลิปนี้หมอเคนมีคำตอบให้นะครับ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเราถึงรู้สึกเสียวฟัน แล้วการเสียวฟันเนี่ยโดยมากนะครับ ก็มักจะเกิดจากการที่เราทานน้ำเย็นหรือว่าทานไอศครีมนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกเสียวฟันจี๊ดเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยเราเรียกว่าอาการเสียวฟันค่อนข้างแน่ชัดนะครับ แต่บางครั้งนะครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเกิดการเคี้ยวนะครับ เราเคี้ยวของแข็งๆนิดนึง อย่างเช่นเราจะเคี้ยวเมล็ดถั่วนะครับ เกิดรู้สึกว่าเจ็บฟันขึ้นมานะครับ ทำไมอาการเจ็บของฟันหรือว่าอาการเสียวของฟันเนี่ยจึงเกิดขึ้นได้ แล้วมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจถึงโครงสร้างของตัวฟันก่อนนะครับ ตัวฟันเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในกระดูกขากรรไกรนะครับ โดยที่มีส่วนของรากฟันนะครับที่อยู่ในเบ้าฟันในกระดูกขากรรไกรถ้าเป็นในทางเทคนิคนะครับ เราก็จะเรียกว่าตัวฟันเนี่ยอยู่ในเบ้าฟันซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็รอบๆของตัวรากฟันเนี่ยนะครับ จะมีเนื้อเยื่อนะครับที่เป็นตัวช่วยในการยึดระหว่างตัว รากฟันกับตัวกระดูกเบ้าฟันนะครับ ตัวนี้นะครับเราเรียกว่า periodontium นะครับ หรือว่าเนื้อยึดของกระดูกนะครับ ที่ติดกับตัวรากฟัน ส่วนข้างในตัวฟันเนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นโพรงประสาทฟันนะครับ ที่เราเรียกในภาษาอังกฤษว่า pulp นะครับ ตัวโพรงประสาทฟันเนี่ยก็จะมีทั้ง เส้นเลือดนะครับ แล้วก็เส้นประสาทนะครับ ที่จะรับความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารับประทานของเย็นๆ หรือว่าของร้อนจัดๆนะครับ ตัว เซลล์ประสาทที่อยู่ในตัวโพรงประสาทฟันหรือ pulp เนี่ยนะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับ ถ้าเกิดเรารับประทานน้ำแข็งเข้าไปเย็นจัดๆเลย หรือว่าไอศครีมเข้าไปเนี่ยนะครับ ตัว เซลล์ประสาทที่รับอุณหภูมิความร้อนความเย็นเนี่ยนะครับ ก็จะตอบสนอง ต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ ก็คือน้ำแข็งหรือไอศครีมทำให้ฟันเราเนี่ยเกิดอาการเสียวขึ้นมาได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ปัญหาฟันผุเนี่ยเมื่อฟันผุลุกลามไปมากๆนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของตัวโพรงประสาทฟันจนเกิดอาการปวดฟันมากๆเลยนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดอาการปวดฟันเลยขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวประสาทฟันเนี่ยเกิดการถูกทำลายจนตายลงไปนะครับ เมื่อโพรงประสาทฟันหรือเซลล์ประสาทที่อยู่ในตัวโพรงประสาทฟันเนี่ยเกิดการตายนะครับทำให้เราทานน้ำร้อนน้ำเย็น เราทานไอศครีม หรือว่าน้ำแข็งที่เย็นจัดๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับฟันไม่ตอบสนองแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเซลล์ประสาทเนี่ยตายแล้ว แต่ว่ามันมักจะไม่ตายธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าเนื้อเยื่อที่ตายไปแล้วเนี่ยมันมักจะมีการติดเชื้อร่วมด้วยนะครับ ก็มีแบคทีเรียเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปกินในตัวเนื้อเยื่อที่ตายเนี่ยนะครับทำให้ตัวนอกจากตัวประสาทฟันเนี่ยที่ตายไปแล้วนะครับ จะเกิดการอักเสบข้างในตัวฟัน แล้วเมื่อเกิดการอักเสบจากแบคทีเรียเนี่ยข้างในตัวฟันแล้วเนี่ยนะครับเชื้อโรคเนี่ยครับก็จะทำลายต่อไปถึงบริเวณที่เป็นปลายรากฟันนะครับแล้วก็เชื้อโรคก็จะลุกลามไปเนื้อเยื่อรอบๆที่เป็นเนื้อเยื่อปริทันนะครับ เมื่อฟันตายแล้วดังนั้นเนี่ย จะไม่ตอบสนองต่ออุณหภูมิแล้วเราทานน้ำร้อนน้ำเย็นจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเราจะเริ่มกัดแล้วรู้สึกเจ็บเนื่องจากว่าเนื้อเยื่อปริทันเกิดการอักเสบขึ้นมาแล้ว เนื้อเยื่อปริทันเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเนื้อเยื่อรอบๆรากฟันนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดเชื้อโรคเนี่ยนะครับถูกสะสมมากๆเนี่ยตัวฟันเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความแข็งนะครับคล้ายๆกับกระดูกของเรามันจะไม่มีทางออกนะครับเนื่องจากว่าเชื้อโรคเนี่ยจะอยู่ข้างในตัวโพรงประสาทฟันนะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็จะมีการผลิตสารพิษออกมาแต่ว่าต้องหาทางออกสารพิษพวกนี้พูดง่ายๆก็คือเป็นพวกหนองนะครับ เมื่อเกิดหนองขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีทางออกนะครับทางที่จะออกจาก ที่หนองจะออกง่ายที่สุดก็คือไปที่บริเวณรากฟันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการทำลายของเนื้อเยื่อรอบๆรากฟัน ถ้าเกิดถึง step นี้แล้วนะครับเมื่อเราไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะทำการเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับหลังจากที่เอ็กซเรย์ก็จะเห็นว่ามีเงาดำรอบๆปลายรากฟันเกิดขึ้นดังนั้นเวลาไปพบคุณหมอนะครับคุณหมอก็จะถามว่าอาการปวดนั้นเนี่ยเกิดจาก เราไปทานของเย็นหรือเปล่าเกิดจากทานของร้อนหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากการกัดเคี้ยวแล้วเจ็บนะครับถ้าเกิดจากการกัดเคี้ยวแล้วเจ็บเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าฟันซี่นั้นอาจจะมีอาการตายแล้วนะครับแล้วก็มีการอักเสบของเนื้อเยื่อรอบๆปลายรากฟันดังนั้นเนี่ยบางทีคุณหมอก็จะใช้วิธีการใช้ด้ามกระจกนะครับเคาะที่ตัวฟันเพื่อจะดูว่าฟันซี่นี้มีการเจ็บของบริเวณ เนื้อเยื่อปลายรากหรือเปล่าหากการอักเสบของเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆปลายรากฟันเนี่ยนะครับลุกลามมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นหนองสะสมอยู่รอบๆปลายรากแล้วในที่สุดเนี่ยหนองก็จะแตกออกมาบริเวณที่เป็นผิวเหงือกนะครับด้านนอกของเรานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอเห็นว่ามีหนองแตกออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นว่าคุณหมอจะต้องเคาะอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันมีหนองออกมาที่ปลายรากแสดงว่าฟันซี่นี้เนี่ยมีการตายแล้วแล้วก็เป็นหนองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะเป็น คำอธิบายที่ทำให้เราพอจะเข้าใจได้ว่าการปวดฟันเนี่ยไม่ได้เกิดจาก สาเหตุมาจากตัวฟันอย่างเดียวนะครับมาจาก เนื้อเยื่อรอบๆรากฟันด้วยนะครับแล้วก็การปวดที่เกิดจากตัวประสาทฟันกับการปวดที่เกิดจากเนื้อเยื่อรอบๆรากฟันเนี่ยก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับหากท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ทีมงาน Yimsuay Channel ในการทำคลิปดีๆมีสาระความรู้แบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ